กว่าแผลเราสิอันหายดีเนาะ
แผลเฮาหายดีแบบเฮาย่ำปกติแหละ แต่นี่ก็ไข้แน่แล้วบ่บุญเลย ได้นั่งได้ซี่
อืม
บางที่นั่งซี่บ่ได้ก็เฮาต้องนั่งเอนไป
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญบ้านป่าอีกแล้ว อ่ามื้อนี้ระหว่างบ่าวบุญสิออกอ่าไปทำงานก็ ผ่านมาเฮือนสาวบุญบ้านนาเนาะก็คืออ่าหลังจากที่เพิ่นได้ไปคลอดลูกผ่าตัดเพิ่นก็ได้ออกจากโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวบุญก็สิมาอ่า เล่นน้ำเล่าเนี่ยเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็มีอ่าทางผู้ใหญ่เนาะฝากเงินมาอ่า ผ่านช่องทางของบ่าวบุญมาให้ค่าหืดค่ายาเนาะโดยมากันกับบ่าวเสียงมื้อนี้เนาะ
เนาะพี่น้องสบายดี
เลย
ผ่านทางผ่านพอดีพี่น้องเอ้ย
เลย
ดีสิเข้าแวะดิดน้ำอ่าเอ้ยบุญพี่น้องเนาะเพราะว่า
อ่า
อ่าหลังจากเพิ่นคลอดลูกออกมาแล้วก็จักอ่าเป็นจังไดร่างกายเพิ่นเนาะเพราะว่าผ่าตัดพี่น้องเอ้ย
เลย
บ่ได้ผ่าอ่าบ่ได้จะคลอดจากอ่าโดยตรงเนาะ อันนี้ก็ต้องเดี๋ยวถามเบิ่งน้ำกันแล้วก็
อ่า
อาการของลูกน้องน้อยเพิ่นนํพี่น้องเป็นจังไดเนาะร่างกายเออ
เลยเลย ไป
ยัง
ไปตั้งแต่มื้อเพิ่นคลอดเพิ่นเนาะยังบ่ได้ไปเลยเนาะ
แม่นพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวให้บ่บุญไป
อืม
อ่าถามเบิ่งรายละเอียดให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่งนํกันเนาะ
โดยโดยปะเอาเสียง
โดยโดยพี่น้องเอ้ย
โดยมาบุญกันลงมาเป็นที่เรียบร้อยสบายดีสบายดี
สบายดี
โอ้ปอกหน่อไม้ต้ม
โดย
แม่นไปหาไปหาเมื่อวาน
ผมไม่ต้ม
อ๋อเลยเลยท่านได้กินข้าวบ่
ยัง
ยังกิน
กำลัง
อ๋อ
ข้าวเช้า
หน่อไม้ก็ใหญ่ดีเนาะหน่อไม้ไผ่
กำลังกำลังแก้หน่อไม้สิกินนี่
อ๋อกำลังสิกินข้าวกินน้ำ เลยสบายดีเนาะว่าทางมี
อ้าวสบายดี ขอบคุณ
ยังกันน่ะเตรียมยังนี่นี่
กำลังอันเฮ็ดน้ำพริกว่าสิ
อยู่เพื่อนหลาน
ไอ้นั่นเข้าเฮ็ดแนวกินให้เพิ่นก่อน
เออเจียวจำเจียวหน่อไม้
อ่าเอาไป
<laughs>
นี่นั่น
เฮ้ยสิได้ไปอยี่บ่เฮ้ยหลานกันมาน้ำนี่น่ะอยู่น้ำอยู่
เลยเลย เตรียมกับข้าวกับน้ำเนาะ
แม่น
ทางเมียเพิ่นก็อันเฮ็ดบ่ได้พี่น้องในตอนนี้
เออโตโตสิกายมาทางนี้อยู่บ่
อ่า นี่
กายมาเรื่องบ่กินอยู่บ่
แต่แซ่บ เฮ็ดจังซั่นนี่
เฮ็ดอีหยังเพิ่นฮ้องเฮ็ดไอ้งวงสร้างบ่
โอ้เฮ็ดงวงช้าง
แม่น
อืมเก็บเอาบ่หรือว่าอัน
แม่นไปไอ้นั่นนี่เก็บเอาอยู่นั่น
ในป่าเนาะ
แม่น
อ๋อโดยโดยอ่ะจังไดบ่บุญก็สิเข้าไปหาอาทาง สาวบุญก่อนเนาะ
ตัวขี่รถจักรไปบ่
ไปหาหลานน้อยก่อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นเป็นจังใด เอ้ามาหาหลานน้อยก่อนเด้อบัดนี้
สบายดีบ่
โดยสบายดี
มาเยี่ยมหลานน้อยบ่
มาเยี่ยมหลานน้อยก่อน
หลานน้อยนอนอยู่
อ๋อนอน
แม่
เออบ่ฮ้อนบ่นี่
ฮ้อนได้บันเทื่อเปียกนะ
อืม
ผมเพิ่นเปียกบ่ได้นะ
นี่ นอนสอดๆอยู่นอนแต่หึงนะบ่นี่นะ
นอนเมื่อเมื่อกี้นี่กินนมแล้วมันก็นอน
อืมกินกินนมนี่บ่
นะเปียกบ่ได้ กินนมพุ่นได้บ่บุญ
อืมยังบ่ได้กินนมแม่บ่จ๊ะ
นมแม่ยังบ่มา
ยังบ่มาอยู่
บ่มีเลยนมแม่
อ๋อ โดยโดยก็หลายมื้อเลยเนาะคือนมแม่ยังบ่มาอยู่
แม่หาหกมื้อนี่เลย ยังบ่มาอยู่
อืม โดยโดย
กินนมนี่ไปก่อน อีหล่าลูกลูกบุญมาดินน้ำลูก
บ่ได้ยินดอก
น้ำพิง สบายดีดุ้งลูก
<laughs> เลยเพิ่นชื่อหยังนะ
ต้องน้ำพิง
น้องน้ำพิงโอ
แม่น้
เลยเลย
น้ำพิง
เลยชื่อน้ำพิงเนาะอืม
นอนนิ่งเลยดีแล้วล่ะให้นอนแต่เพิ่นสิตื่นแต่เวลากินนมกับบรรดาเพิ่นเหี่ยว
เอานิ่งเลย ให้อยู่บ่ตอนคืน
ให้แต่เวลาอยากกินนมหั้นแหละ
อื
กินเวลาอยากกินนมเพิ่นก็สิให้เราเอานมมากินอิ่มแล้วก็นอนไปซี้แหละ
ม โอ
คืนหนึ่งมันสิตื่นสองเทื่อหรือสามเทื่อ
้ คืนหนึ่งกันบ่
แม่น
อ๋อ
ตื่นแต่พ่อเพิ่นได้ลุกมาให้กินกับอันแม่ใหญ่
โดยโดย โดยอืม
มากิน
เป็นได้จากอาการ
ก็ยังเจ็บอยู่
อ่า
อีกมื้อหนึ่งเพิ่นสิอันว่าตัดไผ่ไปยิ้ม
ว่าเพิ่นนัดไปตัดแล้วบ่นี่นะ
เพิ่นเอามามื้อนี้เด้อันหาสิมาแหละเพิ่นว่าอยากตัดอยู่พุ่นก็ได้แต่เรายังมาตัดอยู่บ้านเรา
อืมเขาตัดให้ให้อันหมอทางบ้านเขาตัดให้ก็ได้เนาะ
แม่นเพราะว่าบ้านเรามีอยู่โรงหมอบ้านเราเด้สุขศาลาเด้
โดยโดยอืมก็ยังเจ็บๆเคืองๆอยู่นะเนาะ
เจ็บแล้วอุ่นเลยคน
ผ่าผ่ากลางบ่
พาลงแบบนี้
ผ่าข้างสิบ่
บ่ค่ะชื่อนางสิมือเฮาลง
อ๋อผ่าซื่ออันสิบือลงเลย
แม่น
อ๋อ
ค่ะ
โดยโดย
เบิ่งว่าอุ่นเบิ่งว่าคนมันใหญ่สิบ่ให้เจ็บ
เนาะ
ขนาดน้ำปักก็ยังเจ็บ
<laughs> น้ำอันเป็นเสียนน้อยๆปางมือยัง
แม่น แล้วว่าเราภาษาเพิ่นพาออกมันคนบักใหญ่อันนั้น
เจ็บเนาะ อื ม
ก็ยังดีว่ายังลุกช่วยตัวเองไปเข้าห้องห้องน้ำได้เบิดแล้วเดี๋ยวนี้
เออได้แล้ว
อาจสิได้สองมื้อนี้
โดยโดย
เพิ่นก็ได้หมอเพิ่นก็ตามใจเราเพราะมันยากว่าบุญเลย
ยากเนาะ
มันไกลจากบ้านเราพี่น้องสิไปเยี่ยมไปยามก็เพิ่นก็หลายอยู่พี่น้องแต่ว่ามันยากความเดินทางอะรถใหญ่ขี่รถจักรไปก็บ่ได้เนาะมันไกล
มันไกล อืม แม่นมันไกลอีกอย่างมันก็ช่วงนี้ก็อันเข้าหน้าฝนแล้วก็เพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะสิอันใดเพิ่นไปเยี่ยมไปยามคุมื้อมันก็ไกลพร้อมบัดนี้
แม่น เปลี่ยนเวรกันไหม
โดย
เปลี่ยนเวรกันกับบรรดาป้าอั่นแต่ละคน
กินข้าวแล้วบ่บุญเอ้ย
อืม โดยกินกินมาแล้ว
เพิ่น กินอยู่ข้างนอกอยู่เพราะว่าทาง
กินแล้วบ่
โดยกินแล้ว
เพิ่นกินบ่ได้อยู่
อ๋อ
อืม
ยังยังคลำอยู่บ่กับข้าวกับน้ำ
คลำมาแล้ว
เพิ่นให้กินหยังได้แหน่
ให้กินแต่ข้าวเจ้ากับไอ้ต้มข้าวแบบมันเป็นน้ำเป็นหยังอะนะแต่แนวมันย่อยง่ายเลยบ่บุญแต่บ่ได้พาใส่ติ่งดอกแต่ว่าเราพาไปที่แหละเรากินข้าวเหนียวมันมันสิเฮ็ดให้ท้องเราเบ่ง
อืม อืมโดยโดย
ข้าวเหนียวนี่หมอเพิ่นแนะนำว่าบ่พาให้กิน
ให้กินอันข้าวต้มแบบว่าเป็นน้ำๆก่อนเนาะ
แม่นกินข้าวกินข้าวเจ้าไว้ก่อน
อ๋อ
เพราะว่าไอ้มันสิย่อยง่ายเพิ่นว่า
แม่นก็คือ
ต้องเชื่อหมอเพิ่นเพิ่นว่าถ้าคลำได้ให้สามเดือนจั่งกินข้าวเหนียว
แม่น โอ
มัน้จั่งเฮ็ดให้ท้องเราบ่มีหน้าท้องหรือว่ามันสินั่นแต่เราเคยกินข้าวเหนียวจักสิกินฮอดมื้อใดแล้วข้าวเจ้า
คือ <laughs> เพราะว่าอันเราเคยกินเผ็ดกินหยังอะเนาะ
แม่น
บัดเรามาอัน
แต่ว่ายังบ่คลำได้ให้เดือนหนึ่งเด้อเพิ่นว่าแต่ว่าอยากกินแบบข้าวเหนียวหรือว่า
อืม
เฮาก็เบิ่งแล้วเฮากินแล้วเฮามีอาการเฮาก็รู้แหละเนาะว่ามันเจ็บมันแสบ
โดยโดยอันนี้นี่คือเราแบบบ่ได้อยู่ไฟเลยเด้เนาะ
บ่มีแต่หมอเพิ่นเอายาให้กิน
อืม
ยารักษา
โดยโดยเป็นยา
พวกยาแก้อักเสบ
โอ้
แก้อักเสบรักษาแผลยาพวก ไอ้ยาแก้ปวด
โดย
คือกินยานี่แล้วก็ถ้าว่าเรายังเจ็บปวดก็เราเอายาตัวอย่างนี่ไปยื่นในร้านยาเอามากิน
อ๋อเราไปเอาไปยื่นเอาคือเก่าได้
แม่นไปยื่นเอามา
อื มจนกว่าแผลเราสิอันหายดีเนาะ
แผลเราหายดีแบบเราย่ำปกติแหละ แต่นี่ก็ไข้แน่แล้วบ่วนเลย ได้นั่งได้ซี่
อืม
บางทีนั่งซี่บ่ได้ก็เราก็ต้องนั่งเอนแบบนี้
โดย
เพราะว่าเรานั่งก้มบ่ได้เลยเพราะว่า
บ่ได้แล้วมันตึง
มันตึง
อืม
นั่งก้มนี่สภาพแผลเราเซาแต่เราสิย่างดังโคตรเพิ่นนะ หมอเพิ่นบ่ได้ยามให้เรานั่งแบบนี้
โดยแม่นอยู่ เพิ่นก็อ่าแนะนำให้อันบ่ให้เราย่างก้มหั้นนะมันสิอันก้มเลยเดะ
แม่น แม่น
คันเราผ่าตัดมานี่
แผลมันสิหย่อบ่เพิ่นเอิ้นนะ
แม่นอืมก็แผลก็ ซื้อยามาทาเนาะอันพวกยาแผลเป็นเนาะ
แม่น
อืม
ซื้อยามาทาคันว่าได้ตัดไผมาเย็บก็คือแผลเราก็เซาง่ายแหละ อีกมื้อหนึ่งบัดนี้สิได้ตัดไผมาเย็บ
อืม
จะให้หมออยู่บ้านเฮานี่มามาตัดให้
โอ้ โดยโดย เด้เพิ่นก็ติงให้เด้
ตื่นมาดุลุงบุญมาดิดนำนี่
<laughs>
สบายดีดุ้งลูกล่ะดุ
เป็นได ร้อนมาจักบ่ฮะ
อืมคนขี้ฮ้อน
เนาะ
เพราะว่าไอ้เฮาออกมาแหละ
โดย
เฮาเช่าห้องพิเศษอยู่แล้วมันมีแอร์เด้
อ๋อ
วันนี้เพิ่นเคยออกมาปุ๊บก็อยู่ห้องแอร์โลดๆมันปรับอันปรับตัวบ่ทัน
ปรับตัวบ่ทัน
แม่น
อืม ติงนะ
แต่ดีเพิ่นบ่ให้มาเฮือนแล้วนี่
โดยอยู่อยู่ห้องอันพิเศษน่ะอยู่จักคืนนะ
มื้อวันที่ยี่สิบหกหาสิมามื้อนี้จะคืนนะ
อื
หาคืนหกคืนบ่
ม โดยโดย
ประมาณนั้นแหละ
ห้าหกคืนเนาะอยู่ห้องพิเศษ
แม่นตั้งแต่คืนมื้อวันที่ยี่สิบหก
อืมตั้งแต่มื้อผ่าตัดเลยเนาะ
แม่นเพราะว่าเราเช่าไว้เลยเด้
อืม โดย
จองห้องพิเศษไว้ เพราะว่าเป็นหยังจังจองพี่น้องทั้งหลายเด้ว่าเพิ่น
แม่น
เราสิอยู่ห้องรวมแหละป้าลุงไปหาพ่อแม่ไปก็ลำบาก
มันมันหลายคนมันอึกกระทึกอันแบบอัน
โอ้ยเตียงติดกันบัดนี้เราแบบมีลูกน้อยย้านแบบลูกเราติดอันจักเขาสิติดนำเราหรือว่าเราสิติดนำเขาเนาะ
เนาะ แม่น
เราก็เลยว่าความปลอดภัยของลูกทั้งแม่ทั้งพี่น้องแล้วการกินข้าวกินน้ำบัดนี้คือเรารู้ในห้องรวมเนาะ
โดยโดย
มันก็บ่เป็นส่วนตัว
อืม
เลยตั้งใจ เช่าห้องพิเศษอยู่
โดย
ก็ยังดีว่าผู้ใหญ่เพิ่นก็ได้ช่วยห้องนำอยู่
อืม
ได้ยิ้มได้ค่ะ
<laughs> เฮ้ยิ้มบ่ เลยเพิ่นว่าเพิ่นว่าคือพ่อได้เพิ่นว่านี่
พอ
คือพ่อได้นี่
คือพอบ่นี่
โอ้ เป็นผู้หญิงบ่ได้เนาะ อ่า ทางไผได้มาก็มีแต่ผู้หญิงนะทางครอบครัวสาวบุญบ้านนานี่
แม่น
มาเตียงทองกับผู้หญิงพี่น้อง อ่าทางญาติๆเพิ่นอันได้มาคนแรกนี่มีแต่ผู้หญิงบ่ได้เนาะ
ไอ้คนแรกสิเป็นผู้หญิง
อืม
แต่ว่าแม่นี่แม่ของอัน ของสบุญบัตรคนแรกแบบเป็นผู้ผู้ชายได้
อ๋อ
บ่ได้แนวแม่
โดย
บัดสบายได้มากอะผู้หญิงน้องบิวบัดสายเย็นกะไล่มากกับน้องน้ำทรายกับผู้หญิง
ผู้หญิง ผู้หญิงอีก
แต่ว่าคนที่สองมาในท้องว่าเป็นผู้ชาย
ผู้ชายบัดนี้
เพิ่นสิคลอดเดือนนี้คือกันนะเพิ่นไง
เดือนนี้คือกัน
แม่น
อ๋อ โดยโดย
ไล่ลังกันกับเอื้อยเลยเด้
อืมแต่ว่าเพิ่นคือสิคลอดง่ายกว่าอยู่เนาะ
เพิ่นสิคลอดง่ายเพิ่นเคยคลอดเลย
เพิ่นเคยคลอด
เพิ่นเคยมีประสบการณ์
อ่า แต่สาวบุญนี่บ่เคยคลอดพี่น้อง
ยังเคยผ่าออก
คลอดยากเนาะได้ผ่าออก
แม่น
อืม เพราะว่าเจ็บท้องก็อ่า
เจ็บท้องคืนวันที่ยี่สิบห้า
คืนที่ยี่สิบห้า
คืนวันที่ยี่สิบห้าเจ็บแต่ว่าบ่แห้ง
เจ็บบ่แรง
แม่น เจ็บบ่แห้งแต่ว่านี่
อืม
ไม่ได้อยู่กันสองคนก็บ่ต้องมีเนาะมาแต่ถ่ายคลิปเดี๋ยวมาแต่เฮ็ดทำภารกิจเฮาคือเก่านั่นแหละ
โดย
มาแล้วก็มานึ่งข้าวนึ่งข้าวช่วงแลงแหละกินข้าวก็เจ็บแบบเราบ่เคยมีประสบการณ์แบบว่า
แม่น
แต่กี้เห็นก็แบบว่า เฮามันผ่านมาหลายปีแล้วมันก็ลืมเนาะ
แม่น
เลยแบบว่า เจ็บปุ่มๆแบบจี๊ดแล้วก็ว่าจี๊ดแล้วก็ว่าอะนะ ก็นอนนอนแล้วก็ลุกผิดว่าตลอดนะว่าขออนุญาตแล้วเจ็บมากคือเฮาปวดเหี่ยวแบบเหี่ยวเหี่ยวบ่เต็มที่นะบ่บุญ
โดย <laughs> แม่นแม่น
นี่คือเหี่ยวยอดว่าเพิ่นเอิ้นเนาะ
เราก็เที่ยวเที่ยวลุกเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยวมา
เที่ยวลุกเที่ยวไปแต่ว่าเหี่ยวบ่ออก
อ๋อ
จนมาฮอดสี่โมงเช้าตอนวันที่ยี่สิบหก สี่โมงเช้าแหละมันเจ็บที่เขาที่เขาบัดนี้ กุกว่าต้องมีเพิ่นให้โทรหาเอื้อยเพิ่นหรือว่าป้าแหละกับแม่แม่ของสบุญนี่ให้เพิ่นขึ้นมา
โดย
ไปรับเอาหมอเด้ รับเอาหมอยังหมอตุ้มแฮ่บ่ว่าเนาะเอิ้นนะ
แม่นแม่น
มาแล้วเพิ่นจะบีบว่าคนน้อยก็คือว่าคือสิออกง่ายอยู่ เพิ่นจนฮอดสิบเอ็ดโมงตอนเที่ยงก็ยังบ่มานะยังบ่ออก เพิ่นหมอตุ้มแฮ่ได้แนะนำให้ไปโรงหมอบัดนี้
อ๋อไปแล้วไปกวดเบิ่งเพิ่นหมอเพิ่นแนะนำ
ไป อันดับแรกคือไปโรงหมอไอ้ อยู่ชิโน่ฮะนี่แล้วเพิ่นว่า เจ้านั่นเคยผ่าแหละลองให้ผ่าอีกเด้อเพิ่นว่า
อ๋อ
เออเพิ่นให้ผ่าอีกแต่บัดนี้ถามเพิ่นว่า เฮานี่บ่อยากผ่ามีทางแก้บ่เพิ่นว่าบ่มีเพิ่นว่า
อ๋อ
แต่วันนี้เพิ่น <coughs> ให้สาวบุญนี่ไปโรงหมอใหญ่ เพื่อเพิ่นมีเครื่องมือครบแล้วเพิ่นสิช่วยได้เพิ่นคันเจ้าบ่อยากผ่า
โดยโดย โอ้
แล้วก็แนะลงหมอแข็งบัดนี้
อืมเพิ่นว่าเคยผ่าแล้วเราแบบบ่สามารถคลอดเองได้บ่
บ่บ่ไล่
อ๋อ
แต่ว่าเจ้าสิอยู่แล้วมดลูกเจ้าสิแตกแล้วเจ้าสิ เสี่ยงเพิ่นว่า
อ๋อเสี่ยง
แม่น
โดยโดยเราก็เลยไปตามอ่าคำแนะนำเพิ่นเนาะ
แม่น
อืมก็เลยไปพุ่นก็ อ่าเพิ่นก็
ไปพุ่นเพิ่นก็กวดแบบเดียวกัน
กวดแบบเดียวกัน
เพิ่นก็เช็กเบิ่งว่าหยังว่าเออเจ้าเคยผ่าแหละบ่ได้เด้อสาวเจ้าต้องผ่าอย่างเดียว
อ๋อ
ถ้าว่าเจ้าออกทางช่องคลอดนี่บ่ได้เจ้าลูกเจ้าเจ้าอาจสิเสียลูกไป
โดย
เราก็ได้
ตัดสินใจ
ตั้งใจบัดนี้
ผ่าเนาะ
ผ่าแล่นเลือกบัดนี้
โดยโดย
ไปฮอดพุ่นนั่นประมาณ สามโมงแลงเกือบสี่โมงนั่นแหละ
อื
ไปฮอดพุ่นนั่น
ม
แล้วเพิ่นก็แล่นเรื่องแล่นไปแล่นมาเพื่อเพิ่นแล่นเอาเอกสารเนาะเพื่อเซ็นก็ได้เข้าห้องผ่าตัดประมาณเจ็ดโมงแหละ
อืม
พอไปเฮ็ดหยังแล้วพอดีแปดบ่แปดโมงวันเฮาเอิ้นเนาะคือว่าสองทุ่มบ่ได้
โดย โดยสองทุ่ม
สองทุ่มสิบเจ็ดนาทีก็แล้วเพิ่นได้ปุ๊บเลยบัดนี้
อืม
ผ่าออกมา
โดยโดย <laughs> อ่า นอนตะม่ำอยู่พี่น้องเอ้ยเป็นตาซังดีบัดนี้ จะได้แวะมาเล่นน้ำเรื่อยอยู่เด้อบัดนี้
อืม
ตึก
แม่ว่าดินนะเฮือนข่อยแคมทางนั่นน่ะ
<laughs> เรียนทางผ่านจำได้พี่น้องเอ้ยนี่
เฮือนทางผ่านข่อยสิลัดโบกจะโลดบัดนี้เฮือน
โดย สิได้ตีเรื่อยอยู่ดอกใหญ่มากนี่ใจตีหละเรื่อยอยู่
สิ สิลัดโบกซื้อขนมให้กินเลยนี่
อืม
ขอเงินซื้อนมเนาะลูก
เลย <laughs> ไป
ขอเงินนม
เดี๋ยวเพิ่นก็ตื่นแล้ว ตื่นมากอะบ่ได้ให้บ่เป็นหยังดอกนะวะ บ่ได้ค่อยให้เนาะ
บ่ ขายแต่บ่ได้อยากดม
อืมสิเลี้ยงง่ายอยู่ดอกพี่น้องคันว่าเพิ่นบ่ให้บ่ฮ้องนี่ <laughs> เวลานอนก็นอนสอดสอดอยู่ เลย
จะแบบเวลาเพิ่นอิ่มแล้วก็นอนแบบนี้แหละ
อืม หลายๆคนเพิ่นว่าว่าคือพ่อเนาะ
บ่คือพอบ่
อืมแม่น เพิ่นว่าคือพ่อแล้วนี่
อืม
นี่ <laughs> ขาวเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้แดะบ่ได้ดำเด้ออืม หน้าเกลี้ยงเนาะผมก็ดำ ผมนกอยู่
ผมรกแล้วผมเพิ่นนะ
อืม
เพราะว่ามีเพิ่นแนะนำว่าให้กินน้ำข้าวหลายๆเด้
โอ
ระดับผมรกเพิ่นนะ
้ เนาะ
แล้ว ออกมาแล้วผมรกอยู่ดีกินน้ำข้าว
โดยโดย แบบอ่า ผมเพิ่นดำคักอันนี้นะ
มาบุญมาบุญเพิ่นมาคือไผ
คือพ่อ
คือพ่อโอ้แสดงว่าลายเสียงเลยอะคือพ่อ
โดย เออ <laughs> คือพ่อนะ
ยังยังบ่บ่ออกหรอก
<laughs>
เพิ่นได้สามเดือนเพิ่นแหละสิบังออก
อ่า แล้วก็มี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 แววแล้วมีแววคืออยู่
มีแววคือแต่ว่า
อ่ามีแววแล้ว
คือพ่องามคือแม่ก็พออยู่เนาะ
<laughs> เลยเลย อ่าก็คือว่าบุญก็สิออกไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่าเนาะก็
ไปใช้มื้อนี้ว่าบุญไปเรียกคือเก่าบ่
ก็ไปคือเก่าก็
โอ้สำบุญอีกเฮิงแล้ว
ระหว่างออกมา อ่า
ต้องรักเบิ่งดูมันเบิ่งสาวน้อยนี่แหละนี่
โดย
เลี้ยงลูกให้ใหญ่ก่อนจักสิวางแผนอะไรแหละอนาคตบัดนี้
โดย พุ่นแหละเท่าอ่า แผลหายดีหยังพุ่นแหละเนาะก็มาออกได้ก็เนาะ
แผลหายดี วันนี้อย่างหนึ่งก็เฮาก็ออกเพื่อนออกซ่านได้อยู่สองคนผัวเมียได้
โดยอยู่สองคนผัวเมีย อ่า
เด็ก ไปสองคนวันนี้สิไปสามพ่อลูกแล้วบัดนี้
<laughs> สิอุ้มลูกไปนำบ่
ลูกลูกไปแล้ว
ลูกไข่
ลูกหายก็ให้พ่อเอานมกินลูกเอิ้นกินนมอยู่ในรถเนาะลูกเนาะ
เลยเลยอ่าเนาะ
ให้น้องน้ำทิ้งไปสบายดีเนาะลูกเนาะ
เลย <laughs> อ่าก็
แหมจักถึงอะไรแล้วบ่บุญเลยมาลุ้นนำกันเลยว่าสิเป็นจังไดแหละอนาคตเนาะเฮาวางแผนก่อนล่วงหน้าบ่ได้ดอก
เลย เนาะ เลย แม่นอนาคตเรา
อันนี้เพเฮาก็จักสิ เซาในยะใดเฮาก็ยังบ่รู้
แม่นเพราะว่ายิ่งเราไปนั่งรถมันยิ่งอ่ากระทบกระเทือนเนาะ
คิดว่าเฮาบ่ได้เป็นหยังเนาะเฮาท้องเฮาก็ยังเจ็บปวดนะ
อืม เลย แม่นอยู่ขนาดบ่าวบุญเองเป็นกระเพาะเนาะนั่งรถก็ยังกระทบกระเทือนนะ
บ่
เมื่อวานนี่ก็ไปยื่นเอายามากินอีก
เออเรื่องที่ว่าสิพาน่ะเป็นจั่งใดแหละ
บ่บ่ได้ผ่าแล้วเพิ่นว่า
อืม
อ่ามันมันเซาแล้วอันโตอันว่าเพิ่นว่าว่าสติงบวมน่ะ
โอ้เดี๋ยวว่าโชคดีไป
ก็ยัง แม่นก็ยังเหลือ
สาธุแล้วว่าบุญเด้
<laughs>
บ่บ่แม่นว่านั่นดอกบ่ขอโทษเนาะแต่ บ่อยากให้พ่อเห็นน่ะผ่าตัดนะ
โดย
เข้าห้องผ่าตัดนี่คำห้องเข้าห้องห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบห้าสิบห้องเสี่ยงเนาะ
อ๋อ โดย
เฮาเฮาจักสิเป็นจั่งใดอะนะเข้าไปแล้ว
แม่น
เพราะว่าหนึ่งพี่น้องเฮาบ่ได้เข้านำเฮาจักคนใด
มีแต่เราผู้เดียวเนาะ
มีแต่เฮาผู้เดียวเข้าไปโดนๆน่ะแพทย์หมอนี่ประมาณสิบปลายคนบ่อยู่นำเฮานะ
อ๋อโดยโดย อืม
ตอนนั้นในยะตอนนั้นน่ะโอ้ยใจ คิดอย่างเดียวเลยย้านอย่างเดียวเลยตอนนั้น
โดย <laughs> ย้านคือกันนะเว้าเรื่องผ่าตัดมานี่ บ่กล้าเลย
แม่น
บ่กล้าฮอดย่างเข้าฮอดโรงบาลโรงหมอ <laughs> ก็มีแต่กินยาไปเรื่อยๆอันสำหรับตัวบ่าวบุญเองก็
แม่น
อืม
ยานี่เป็นกระสอบให้กินก็ได้
โดย แม่น
แต่ว่ากินยาเป็นกระสอบระหว่างให้เข้าห้องผ่าตัดนี่เลือกเอายากินดีกว่า
<laughs> โดยโดย
มันอันตรายเสี่ยงหลายเราเข้าไปนะ
อืม โดยโดย
เข้าไปหันมันบ่ได้เห็นไผเลยเข้าไปนั่นนะ
มีแต่เราผู้เดียวกับหมอเท่านั้นเนาะ
แม่น
อ่าญาติพี่น้องเพิ่นก็บ่ได้ให้เข้าไปอยู่แล้ว
บ่เพิ่นบ่ให้เข้าได้
อืมโดยโดย
มีแต่เฮาอั่น เขาคนเดียวถึงเพิ่นได้เพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพิ่นได้พาเฮาแล้วเพิ่นได้เพิ่นสิ ให้ออกมาหอพักฟื้นบัดนี้
โดยเพิ่นได้ใช้ยาสลบบ่มื้อนั้น
บ่แม่นยาสลบเพิ่นเอิ้นยาเพิ่นบล็อกบล็อกหลังยามือ
อ๋อเรานี่ปกติเลยเนาะ
เฮานี่ขาขานี่เบามาเนาะขานี่ขึ้นมานี่เฮารู้สึกขยับตัวได้เบิดแต่ขานี่ลงไปนี่บ่มีความรู้สึก
รู้สึก อ๋อ เห็นเห็นว่าเพิ่นเฮ็ดพู้นแหล้วเนาะ
บ่เพิ่นสิเอาผ้ากั้นได้บ่บุญเด้
อ๋อกั้นกั้นเอิกเขาไว้แม่นบ่
กั้นเอิกเฮาไว้แบบมันสิมีมาดบ่เพิ่นเอิ้นนะแต่ขานี่ลงไปเฮาสิเฮาสิบ่เห็นเลยแต่ว่าคำเว้าเพิ่นคุยกันนี่เฮาได้ยินเบิดเลย
อ๋อ อืม ได้ยินเบิด
แม่นคือ
อ๋อ
ลูกออกมานี่ก็ได้ยินเสียงไห้เสียงหยังนี่ก็ ตอนเพิ่นยังบ่ได้ยินเสียงลูกนี่ใจนี่คือใจสิขาดนี่ความคิดนี่ตายแล้วแท้เลย
<laughs>
มันบ่แม่นว่าเจ็บเลยมันย้านใจ
ย้าน
ย้านแบบว่าเฮาสิปลอดภัยหรือว่าสิไปเลยอะนะ
โดย
อืม
อืม
อันนี้ได้ยินเสียงลูกไห้แต่ความรู้สึกนั้นเปลี่ยนจากย้านน่ะมาดีใจบัดนี้มาเฮาก็มีกำลังใจขึ้นมาบัดนี้
โดย <laughs> โดยโล่งเลยเนาะ
แม่น
โดยโดยอ่า
โล่งเลยบัดนี้
โดยโดย
สงสัย
ฮะจั่งใดมื้อนี้บ่าวบุญก็สิเดินทางไปต่อเนาะ
โดย
ก็สิออกไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานน่ะอ่ะก็
โดยลุงบุญมาดินนำก็บ่ตื่นเลยล่ะก็
โดยบ่ตื่นซ้ำตาน้อยก็อ่าก็บ่าวบุญก็มีอ่าทางผู้ใหญ่เพิ่นเนาะฝากเงินมาอันให้ อ่าทางสาวบุญนี่แหละค่าเฮ็ดค่ายาหรือค่าอ่า ห้องพักห้องเช่านี่แหละ โดย
โดย
อ่ะบ่าวบุญก็สิมอบให้อ่ะทางสาวบุญเลยเนาะเพราะว่าบ่าวบุญก็สิ
โดย
<laughs> อ่าเดินทางออกไปอ่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอีกคือเก่าเนาะ
โดย
โดยก็เป็นเงินอ่าของผู้ใหญ่ใจดีเนาะแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ประสงค์ออกชื่อเสียงเรียงนามเนาะให้อันเป็นค่าเฮ็ดค่ายานะ
ค่ายาค่านมน้องน้ำพิงโดยให้ต้องขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายเนาะโดยเพิ่นบ่ให้ออกชื่อว่าบ่บุญ
โดย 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 บ่เพิ่นบ่ได้ให้ออกชื่อเนาะ
โดยต้องขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อว่าขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อที่ได้ช่วยเหลือเรื่องหืดเรื่องยาดีใจหลายเนาะที่เพิ่นได้ช่วยหลายแล้วพ่อแม่พี่น้องดีใจหลายแล้วนี่ก็
โดยโดย โดย
ต้องขอบใจทั้งบ่บุญพร้อมที่เอาเงินมามอบให้น้องน้ำพิงได้
โดย โดย
ซื้อนมช่วยค่านมเพิ่นได้หลายกล่องแหละบ่บุญเลย
<laughs> โดย
นมเพิ่นกินงั้นก็ไอ้ที่เป็นนมในตู้เย็น
อ๋อ
ก็ราคาก็แพงเติบเลยตอนนั้น
โดยโดย
โดย
อืมก็
โอ้ย
มื้อหน้ามื้อในพุ่นน่ะผ่านมาก็สิแวะเล่นนำอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย
โดย
โดยโดยอ่ะมื้อนี้ก็บ่าวบุญไปก่อนเด้อซั่นเด้อ
โดยโดยขอบใจหลายๆเด้อบ่บุญเด้อเด้อขอบใจผู้ใหญ่ใจดีขอให้อยู่ดีมีแรงเนาะสุขภาพเข้มแข็งเจ้าให้มาในวันนี้ขอให้กลับคืนหาเจ้าเป็นร้อยเท่าพันเท่าเด้อสาธุเนาะโดย
โดยโดยโดยอ่ะโดยโดยอ่ะ โดย โดยโดยอ่ะบ่าวบุญไปก่อนเนาะบัดนี้โดยเนาะ
ขอบใจหลายๆเด้อบ่บุญเด้อ
โดยโดยโดยสบายดีเนาะ
โดย โดย
ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะอ่าหลังจากที่บ่าวบุญได้เอาแวะเข้าไปเล่นนำสาวบุญบ้านนาเนาะกับหลานน้อยพ่อแม่พี่น้องแล้วก็อ่ามอบเงินให้เพิ่นเป็นค่าหืดค่ายาค่าห้องพักเพิ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เป็นเงินอ่าทางผู้ใหญ่ใจบุญอยู่ทั้งต่างประเทศเพิ่นแหละแต่ว่าเพิ่นบ่ได้อ่าประสงค์ออกชื่อเสียงเรียงนามเนาะอ่าบ่าวบุญก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณอ่าเพิ่นหลายหลายเนาะก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขกายและสบายใจเนาะอ่าขอให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนเพิ่นให้มาเท่านี้ก็ขอให้กลับคืนไปหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเนาะอ่าสุดท้ายนี้บ่าวบุญก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณอ่าทางพ่อแม่พี่น้องกันเบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวบุญตั้งแต่ต้นจนจบเนาะถ้าหากว่าบ่าวบุญเฮ็ดผิดพลาดประการใดบ่ผิดบ่ถูกก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้บ่าวบุญก็สิต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจังไดบ่าวบุญก็อ่าสิต้องเดินทางไปเฮ็ดอ่าภารกิจต่อเนาะกะมื้อนี้ก็บ่าวบุญสิต้องเอ่ยคำว่ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อสบายดี